การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัคพรบุภาดา เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสบายทิพย์พรหมอ้วน เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
โรงเรียนของเรามีเขตบริการอยู่จำนวน 9 หมู่บ้าน โรงเรียนของเราติดถนนเลยเชียงคาน และมีชุมชนล้อมรอบค่ะ
โรงเรียนของเรามีชุมชนรายล้อม จึงทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้นักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า เกมออนไลน์ และสื่อลามกอนาจาร โรงเรียนของหนูจึงมีความเสี่ยงในทุกๆด้านค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนนำโดยท่านผู้อำนวยการกนิษฐการวงศ์วัฒนาวิชา จึงมีนโยบายจัดทำโครงการโรงเรียนสีขาว ตามนโยบายท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต เพื่อป้องกันแก้ไขความเสี่ยงของนักเรียนที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า เกมออนไลน์ และสื่อลามกอนาจาร โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน เราจะพาคณะกรรมการทุกท่านไปดูกันเลยค่ะ
ด้านที่ 1 มาตรการการป้องกัน โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนได้จัดทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 11 ห้องเรียน และได้รับการประเมินว่าเป็นโรงเรียนสีขาวดีเด่น 100% ค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนได้ประกาศผลและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวจำนวน 5 ครั้งขึ้นไปในทุกๆเดือนใน 1 ปีการศึกษาค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนได้จัดทำโครงการสถานศึกษา ปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ทั้งหมด 7 มาตรการไปชมกันเลยค่ะ 1. กำหนดนโยบาย 2. การบริหารจัดการ 3. การจัดสภาพแวดล้อม 4. การสอดแทรกบูรณาการในหลักสูตร 5. ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการ 6. จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และแอลกอฮอล์ 7. จัดกิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน เช่น วันเด็ก วันกีฬา และงานบุญต่างๆ รวมทั้งการประชุมผู้ปกครองและเยี่ยมบ้านค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมกีฬา การแสดง ศิลปะ ทักษะอาชีพ คุณธรรม To be number one กิจกรรมวันสำคัญร่วมกับชุมชน
มาตรการด้านที่ 2 มาตรการการค้นหา คณะครูได้จัดทำข้อมูลรายบุคคลของทุกชั้นเรียน รวมถึงการเยี่ยมบ้านจำนวน 100% เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและข้อพึงระวัง ข้อ 2 คณะครูได้ดำเนินการคัดกรองและจำแนก กลุ่ม กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด และกลุ่มค้า ซึ่งทางโรงเรียนประเมินว่ามีกลุ่มเสี่ยง โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาร่วมคัดกรอง โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนได้รายงานการใช้สารเสพติดในระบบแคคตัสทั้งสองภาคเรียนค่ะ
ต่อไปเราไปดูมาตรการด้านที่ 3 กันนะคะ มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนมีนโยบายในการบำบัด การรักษา และส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุข โดยการทำ MOU กับทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีคณะกรรมการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และผลการรักษาค่ะ
มาตรการด้านที่ 4 นะคะ มาตรการการเฝ้าระวังของโรงเรียนชุมชนบ้านนาบอน โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนมีตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติด และมีคณะกรรมการดำเนินงาน รวมทั้งรายงานผลการแก้ปัญหา ส่งผลให้ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายงานค่ะ โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนจัดตั้งชมรมกีฬา ชมรมนาฏศิลป์ และชมรม To be Number One เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน และสรุปกิจกรรมของชมรมทุกภาคเรียนค่ะ
และมาตรการสุดท้ายนะคะ มาตรการที่ 5 คือมาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนนำโดยท่านผู้อำนวยการ ได้กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ไว้ในแผนปฏิบัติการ เป็นโครงการต่อเนื่องทุกปี มีมาตรการป้องกันและลงโทษ รวมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการทั้ง 3 ระดับ คือ อำนวยการ ดำเนินการ และคณะทำงานห้องเรียนสีขาวค่ะ
โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนมีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโรงเรียนสีขาว มีคณะกรรมการ มีขั้นตอนและการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้อง โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนได้จัดทำ MOU กับเครือข่ายมากกว่า 4 หน่วยงาน และ 4 เครือข่าย ได้แก่ พระ ตำรวจ อนามัย และผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา
โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอนมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โดยแต่งตั้งกรรมการ กำหนดปฏิทินการดำเนินงาน บันทึกการกำกับ ติดตาม และประเมินผล และสุดท้ายที่สุดคือ รายงานผลการดำเนินงาน และนำเสนอต่อคณะกรรมการ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป โรงเรียนชุมชนบ้านนาบอน ขอขอบคุณค่ะ